ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับกินดิบได้ครับพันธุ์นี้ครับ อายุ 1 เดือนครับผมสูง 175 ครับ
เท่าเออ
สูงเท่าผมเลย ยังมีคนบ่เคยกินครับ เดี๋ยวไปลองให้ซิมบ้างนี่เดี๋ยวมาตาหนึ่งเลย
แกะเปลือก
เดี๋ยวไปลองให้นักแขกซิมบ้างครับว่าเป็นยังไงไปเอาหน่อไม้มากิน มันเป็นแค่แขนงมันซื่อๆอ่ะ
มาบ่ได้นอ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้พามาเบิ้งครับไผ่บงหวานครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับ อันนี้เป็นเบอร์ 9นะครับ อันนี้ปลูกลงไว้เดือนนึงแล้วครับ นี่เดือนนึง มาลองขยายเบิ้งครับผม อันนี้พันธุ์
ยังไม่ถึงเดือน
เพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9ครับ ยังไม่ถึงเดือนท่าครับประมาณ3
เออ
อาทิตย์
3 อาทิตย์
นี่ครับให้เบิ้งว่าเขาแตกปานใดครับ ตอนที่เริ่มลงปลูกไม่ได้ทายนะครับ นี่ อันนี้เพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9ครับเอามาจากไร่พี่โรตีครับ อยู่เพชรบุรีนะ อันนี้เขามาขยายพันธุ์อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับสวนตะเลนครับ นี่ครับเบิ้งนี่แตกต่างมาอย่างไรครับ บางคนไม่เคยกินครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับนี่ อายุ ตีไปเดือนนึงครับ 3 อาทิตย์แตกขนาดนี้ครับผมน้องสี่ก็สามารถเอาไปกินได้ครับ หรือว่าเฮาอีตอนก็ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้อายุยังไม่ถึงปีครับบ่สามารถตอนได้นะ ยังมีคนบ่เคยกินครับ เดี๋ยวไปลองให้ซิมเบิ่ง ตาอะไรดี มันถึงเนี่ยนะ
เออ
อันนี้อายุเดือนนึงนะครับ นี่เนาะมาตาหนึ่งเลย
แกะเปลือก แกะออก
นะ เดี๋ยวไปลองให้นักแขกซิมบ้างครับว่าเป็นยังไงไปนักแขก <laughs> หน่อไม้ เอาหน่อไม้มากิน มันเป็นแค่แขนงมันซื่อๆอ่ะ
มาบ่ได้นอ
เดี๋ยวแกะไหม <laughs> แกะเปียกมันออก
แกะนอมันมา
<laughs> รู้ว่าเป็นไง
แกะมันหันนี่
ให้ฮันนี่ให้ลองซิมบ้างสิอ่ะ ถ้าหน่อไม้บ้านเขามันกินได้ปะตามันนั่นแหละกินได้แหละ กินเบ้างให้หูรสชาติ
ตัวนั้นมันขมแล้วกินหมออ่อนๆนะ
<laughs>
เรากินหมออ่อน
นี่แหละ ซิมให้หูรสชาติด้วยสินี่แหละ <laughs> ประมาณนี้ครับผม โอเค อายุ ตีไปเดือนนึงครับ 3 อาทิตย์แตกขนาดนี้ครับผม ตอนแรกนี่ออกมาน้อยเดียว ไปพายางเบิงว่า ปลูกไว้หลายท่านไหนครับ ผมเอาเบอร์ 2เอาเบอร์ 2มา 20 ต้นครับ 20 กอ แล้วก็เอาเบอร์ 9มา 2 กอครับนี่กอนี่ กอนี่อันนึงครับ อันนี้1,000ครับ เงาละ1,000เบอร์ 9ครับผม แล้วก็ ตัวนี้ ก็แตกแล้ว อันนี้500ครับ นี่ครับ แตกขึ้นมายางยาวเลย ปลูกไว้ 3 อาทิตย์ หรือว่าตีไปเดือนนึงครับผม เดือนนึงกลับมาเบิ้งที่นึงครับ ประมาณนี้เลยครับ
แตกใหญ่แล้วนะ
อันนี้ใส่บาร์โค้ดไว้ให้เบิ้งว่าเป็นเบอร์ 9ครับ ด้านย่านหลง
นี่นะแตกยาวขึ้นลำละขึ้นลำ
นี่ ขึ้นล้ำแล้วยาวแล้วครับ เขาก็จะปล่อยไว้ประมาณ 5ลำนะครับ ตามที่พี่โรตีบอกไว้นะครับ ไปเดี๋ยวพายางมึงครั้งนี้เป็นเบอร์ 2ครับ
เบอร์ 2ก็แตกอ่ะ
นี่เบอร์ 2ก็แตกแล้วครับ
อุ้ยนี่ไง
3 เดือน อันนี้ตอนแรกนี่เขาแตกออกมาเป็นนอครับ อันนี้พอลงดินปุ๊บเขาก็เริ่มแตกออกมา อันนี้ ยอดน้อยก็มี อันนี้เขาแทงขึ้นมาครับ เพราะว่า หลุมที่เขาวางไว้นี่ประมาณนี้ครับ เขาจะแตกขึ้นมานี่ ไหนเกิด 100% ครับ เบอร์ 2 20 ต้น แล้วก็เบอร์ 9 2 ต้นครับ อันนี้ก็เบอร์ 2นี่ครับ
เบอร์ 2เราซื้อมาต้นละ 200
ตัวละ 200ครับ
ต้นละ200
ตัวละ200นี่มาขยายพันธุ์ครับ เดี๋ยวคันได้ผลผลิตจังไหนเดี๋ยว ผมก็เฮ็ดต้นพันธุ์ขายกันแหละครับ ครับผู้ใดสนใจ ยังไม่ต้องจองครับ <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวค่อยเบิ่งอัปเดตจากช่องผมเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นสวนตะเลนครับ ปลูกไผ่ครับ แล้วก็มีผักอีนูนน้ำเดี๋ยวพาไปเบิ่งผักอีนูน อีกคลิปนึงเดี๋ยวพาไปเบิ่งผักอีนูนครับ อันนี้พาเบิ่งไผ่ก่อน อันนี้ระยะการปลูกของตานี่ก็ประมาณ ระยะประมาณนี้ก็นะประมาณ3 เมตรครับ3 เมตรนะก็คือช่วงห่างของต้นไผ่นี่ครับ กอไผ่นี่กอนึงนี่ประมาณ3 เมตรครับ นี่ครับ3 เมตรแล้วก็ วางไว้ตรงกลาง จากกอพุ่นมาถึงกอนี่ก็ได้ประมาณ4 เมตรครับ อันนี้ตรงกลางนี่ก็มี เป็นไฮ่มันเก่าครับนี่ยังมีต้น ปลูกมันสำปะหลังอยู่แล้วเขาก็ปลูก ไผ่คู่ไปครับผมตอนนี้แค่ทดลองกันให้มาเบิ่งว่า ปลูกไป3 อาทิตย์เนี่ย ความใหญ่ของเขานี่ ตอนแรกก็มีแค่ต่อนี่ครับต่อแม่ อันนี้ ตอนที่ซื้อมานี่อันนี้เป็นนอครับ นี่เริ่มแตกขึ้นมาแล้ว3 อาทิตย์ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้เอาแกบดำมาใส่เลยครับ
ต้องครบเดือนกัน
ใช่เดี๋ยวเดือนนึงประมาณเดือนหน้าแหละเดี๋ยวเอาหาแกบดำหาปุ๋ยคอกปุ๋ยอย่างมาใส่แบบใส่ให้เขาพุ้นๆนะครับ
ปุ๋ยคอก
อันนี้ยัง เบิ่งยังมีห้อยฝนตกมีเป็นร่องน้ำอยู่
อันนี้แค่ลงดินเฉยๆ
มายังมาเบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ครับ อันนี้ก็ห้อยนอแตกขึ้นมากันครับนี่ ตอนแรกเขามีแค่นอบ่แม่นนอเป็นลำต้นใหญ่ต้นนี้ต้นเดียว แต่นี่นอที่เขาแตกมานี่ ก็เริ่มแตกขึ้นมาเป็นนี่ครับ แต่เขาก็จะมีแขนงหลาย
เราจะสางกอตอนไหนนะ
สางกอต้องคอยให้ได้ อายุครบปีก่อน ปีหน้าถึงจะได้สางกอเพราะตอนนี้ปล่อยให้เขา ขึ้นเป็นลำก่อนครับนอขึ้นไหมก็ยังบ่สับให้เขาขึ้นเป็นลำมาให้เป็นกอก่อนประมาณปีนึงก็พอดีแหละสางกอช่วงประมาณเดือนตุลาครับ อันนี้ก็ตุลาแล้วปีนึงกับ ที่ได้สางพอดี เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ผมเฮ็ดงานอยู่ กรุงเทพครับสมุทรสาคร ก็อีได้มาอัปเดตนานๆมาอัปเดตทีนึงครับก็ คอยติดตามกันครับมื้อนี้แดดหลายก็ตอนนี้5 โมงแล้ว นี่ครับ การเกิดนี่น่าจะว่าได้100%ครับผม นี่
ไม่ผิดหวังนะ
พอใช่เพราะช่วงนี้ฝนตกน้ำ ก็เลยบ่
ทัน
ได้หดน้ำยังไม่ได้วางระบบน้ำครับเดี๋ยวหลังจากหน้าฝนไปแล้วเนี่ยอาจจะวางระบบน้ำอาจจะเป็นบ่เดือนหน้าก็เดือนใดเดี๋ยวค่อยเบิ่งเดี๋ยวอีมาพาวางระบบน้ำครับเพราะว่าเตรียมท่อเตรียมอย่างไว้หมดแล้ว แดดดีแบบนี้คิดว่าน่าจะ ใส่แผงโซลาร์เซลล์ครับ เดี๋ยวขอไปศึกษาโซลาร์เซลล์เล็กน้อยครับ นี่ครับ
เฮ้ยอันนี้ขึ้นลำใหญ่แล้ว
อันนี้ก็ขึ้นล้ำครับ เพราะว่าน้อยที่เขาแตกมาเนี่ยครับ เขาจะขึ้นเป็นล้ำครับ อันนี้ก็ขึ้นเป็นหนึ่ง เดี๋ยวต้นแม่นี่เขาก็ที่ตายไปนะครับ แล้วเขาจะแตกขึ้นมาไหม มาย่างเบิ่งได้เลยครับ 20 กอครับผม นี่แถวนี้แถวเนื่องแล้วก็แถวฟังพุ่นน้ำ
อันนู้นเริ่มตั้งแต่ตรงนู้น
ใช่
ยาวไปนู่น
แตกทุกล้ำครับ แตกทุกกอ นี่ขึ้นล้ำอย่างน้อยกอละล้ำครับ เดือนนึงครับนี่ อันนี้ก็ขึ้นล้ำละ1ล้ำครับ
สูงไปแล้วเนี่ย
ขึ้นมาแล้วครับ
ถือว่าสูงมากเลย
1ล้ำ ถือว่าสูงครับ ผมสูง 175ครับ
สูงเท่า
สูงเท่าผมเลย ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับ กินดิบได้ครับ พันธุ์นี้ครับ อายุ1เดือนครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งว่า2เดือนยีดขึ้น2ล้ำบ่หรือว่าขึ้นสูงมันไดครับ พายางเบิ่งเรื่อยๆแต่นี่ไหนแตก2แล้วนี่เบิ่ง ไหน2ล้ำแล้วนี่ นี่ขึ้นไป2ล้ำแล้วครับ ล้ำนี่กับล้ำนี่ขึ้นไป2แล้ว แล้วเขาจะมี
คะแนน
ตามีแขนง ถ้าแบบนี้เขา จมน้ำครับ เขาอาจจะเอาแกบเอาอย่างมาละครับ มาให้แทงเขาพูนๆครับ เวลาน้ำมาก็ที่ได้ไหลออกเนาะ แต่นี่ก็ถือว่ารอดครับ นี่ แตกขึ้นมาแล้วเหมือนกัน
ไผ่มันจมน้ำได้นะ
ใช่ มันจมน้ำได้ แต่ว่า
ประมาณหลายเดือนอยู่
อยู่ได้โดนครับ
อยู่ไม่ตายทนได้ทุกสภาวะ
ทนทุกสภาวะ น้ำท่วม น้ำแล้งก็อยู่ได้ครับ แต่ว่าถ้ายี่ให้เฮ็ดนอนี่ต้องน้ำครับ ของเขามีบ่อน้ำอยู่ฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวให้เบิ้งนี่แรกกันเดี๋ยวท้ายเบิ้งสระน้ำ ที่เตรียมไว้นะโมเมนต์เตรียมไว้ดอกสระน้ำมีอยู่ก่อนละนี่ อันนี้สุดตรงนี้ครับ จากก่อแล้วนี่ อันนี้
เบอร์2
เบอร์2ครับ นี่ก็แตกขึ้นล้ำละ
เราไม่ได้ซื้อเบอร์3มาเด้อ
เบอร์3บ่ได้ซื้อมาครับ
มัน
เพราะว่าพี่โรตีบอกว่า จากไร่บุญเจริญนะ บอกว่าเบอร์2ความคงที่ของนอเขายี่สมบูรณ์กว่าเบอร์3ครับ เบอร์3นี่จะมีทั้งนอน้อยนอใหญ่ครับเขาก็เลยเอาเป็นเบอร์2ก่อน เบอร์3ยังไม่มีครับ เบอร์9นี่เอาไว้2เงา2กอเนาะ อันนี้ก็แตก โอ้นี่มีหลายลำอยู่ครับ อันนี้1ลำครับ2ลำครับ3 ลำครับ
3 ลำ4นี่ไงอันนี้อีก
อันนี้ก็ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ที่ขึ้นเป็นลำเหมือนกันครับนี่
<laughs>
ถือว่าแตกดีครับนี่ อายุ1เดือนครับ อันนี้ก็แตก โอ้นี่มีหลายลำอยู่ครับ อันนี้1ลำครับ2ลำครับ3 ลำครับ
3 ลำ4นี่ไงอันนี้อีก
อันนี้ก็ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ที่ขึ้นเป็นลำเหมือนกันครับนี่
<laughs>
ถือว่าแตกดีครับนี่ อายุ1เดือนครับ รับประกันครับของพี่โรตีนี่ พี่เขาบอกว่าคันบ่เกิดนี่ ให้บอกมาเลยท่านมีรับประกัน
ให้ไปยันน่ะ
เดี๋ยว รับประกันให้ท่าน แต่บอกว่าคันดูแลดีนี่ เกิด100%ท่าน แม่นของเพิ่นดีครับ แต่ตอนนี้ยังไม่แตกเลยนี่ นอเขาคือฟอให้ตัวนี้นอ
อันนี้มันฟอตั้งแต่แรกตั้งแต่มา
นี่นอเขาฟอนี่เดี๋ยวเขาแตกข้างใต้ครับ
ที่มันแตกอะ
นี่นอนี่ฟอครับกัดออกไปเลยนี่ครับ เขาก็เริ่มแตกข้างใต้นี่ครับ แต่ทางเทิงนี่ก็ยังเขียวอยู่ครับนี่ ก็ต้องคอยให้เขาแตกมาจากใต้ดินนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้นอนี่ ยังผสมบูรณ์เท่าโมอันนี้ไหนเป็นต้นแถมครับ
ต้นแถม
ต้นแถม
เพราะเราแบ่งไว้โคราชด้วยนะ
ต้นแถมแต่ก็ถือว่า ใช่ต้นแถมก็ถือว่าปลูกเกิดครับ มีขยายไว้โคราชนั้นนะครับ ประมาณ5กอครับ5ต้น
หาต้น
นี่ครับ มันเขาเกิดขึ้นมาสวยงามก็เป็นประมาณนี้ครับ
โอ้โหสวย
นี่ครับแตกออกมาหลาย แขนงเขาครับอันที่เป็นนอนี่ขึ้นเป็นล้ำครับนี่ นอนี่ขึ้นเป็นล้ำ แต่ก็เขียวขนาดนี้ถือว่าสมบูรณ์ครับปลูกนาฝนจังซี่โอกาสรอดสูงครับคอยเฮ็ดระบบน้ำให้เขาอีกทีนึงตอนเบิดฝนนะ
รอดรอด
นี่ครับให้เบิ่งยาวๆครับ อายุเดือนนึงครับบ่ต้องห่วงเรื่องหญ้านะครับเดี๋ยว ใหญ่ขึ้นเนี่ยหญ้าเขาอีตายไปเองเนาะ
อันนี้ไม่เป็น เถามันกะปลูกแซม
ใช่เพราะว่านี่มันเป็นไร่มันเก่าครับแล้วตรงเนี้ยคือ มันเขาตกน้ำบ่ได้ผลผลิตก็เลยเอาไผ่มาลงครับเพราะว่าไผ่นี่ทน แล้งทนฝนครับ อันนี้ขึ้นแล้ว2ลำครับ
หรือลำใหญ่นะนี่
ขึ้นลำ ไม่คิดว่าต้นเขาตายแล้วยี่บ่เกิดเลยครับเพราะว่า รากเขาเดินแล้วอยู่ทางใต้เนาะเขาก็เลย นอนี่แตกขึ้นมาเทิงๆครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับผมอันนี้ต้น
ถ้าปลูกดีเราก็จะไปปลูกตรงนู้นนะ
ใช่ถ้าปลูกแล้วได้ผลผลิตดีก็ยิ่งขยายไปแต่ปลาทั้งพุ่นเป็น
ตรงนู้น เราปลูกยูคาไว้
ปลูกยูคาครับยาวไปสุดพูนเลยครับ
นู่นน่ะถึงต้นไผ่ตรงนู้นน่ะนู่น
ฮะสุดพูนเลยบ่
ถึงต้นไผ่ต้นนู้นนู่นนะ
นี่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดยูคาครับ ผมมีโครงการไว้ว่าที่เฮ็ดน้ำให้ตานะสวนตะเวน ผมที่วางโซลาร์เซลล์ไว้ตรงนี้ครับ
เออ
พลังแสงแดดตรงนี้ครับตั้งไว้ตรงนี้เลย นี่แล้วก็สูบน้ำจากสานี่ครับตรงมานี่ จากบ่อนี่ครับ ไม่ต้องดูดไกล ดูดจากบ่อนี่ออกมานี่เลยต่อจากไหนเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกทีนึงครับ
จริงๆ บ่อนี้เป็นบ่อเก่า
ใช่ ไปอัปเดตเรื่อยๆครับ
มันเริ่มไม่ลึกแล้ว
ผมวางโครงการว่าที่ ให้น้ำเนี่ยเขาหดอัตโนมัติครับก็ตั้งเวลาหดเลยว่า หด8 โมงเช้าหด4 โมงแลงอย่างที่ครับให้โซลาร์เซลล์เนี่ยเขาหดน้ำไผ่หดน้ำ ในสวนฟังพุ่นให้ครับประมาณนี้ครับพามาเบิ่งไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับที่เอามาจากไร่บุญเจริญนะที่เพชรบุรีนะครับเอามาปลูกที่จังหวัดสุรินทร์ครับผมคันผู้ใดสนใจนี่ให้มันเป็นรูปเป็นร่างก็นี่ครับเดี๋ยวยี่ให้มาเยี่ยมชมเนาะ เพื่อผู้ใดสนใจนะครับ ก็ขอให้ติดตามเบิ้งเรื่อยๆนะครับว่าในสวนของตาเลนเนี่ยมีอย่างแน่นะครับเดี๋ยวผมก็อัปเดตเรื่อยๆครับผมก็ เฮ็ดงานอยู่สมุทรสาครครับจากเดือนนึงได้มาอัปเดตให้เบิ้งทีนึงครับแต่ว่าของสวนตาเลนนี่เพิ่นก็ดูแลไว้เรื่อยๆครับผมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ้งเรื่อยๆครับซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมไว้นะครับช่องเกษตรน้องใหม่ครับผมการเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับหลายอย่างอันใดดีก็ว่ากันไปครับผมเดี๋ยวอีกคลิปนึงผมจะพาไปเบิ้ง
ให้ตาดูให้
ผักสาบหรือผักอีนูนครับผมโอเคมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ